สวัสดีครับ บุญเกิดรายงานตัวอีกแล้วครับผม หลังจากฝนตกมื้อนี้ตอนเช้าฝนตกนะครับ ฝนตกแล่นบ่ได้ครับรถดั้มแล่นบ่ได้ ไปขึ้นไปจอดกันเป็นแถวบุญยกตั้มข้างเทเลอร์เป็นแถวอยู่นะ เหลือแต่แมคโครนะครับขึ้นทำงานได้ แมคโครกำลังลงลุยกันอยู่ ถ้อยขี้ตมขึ้นมาไว้ทาครับผมถ้าดินแห้งจักหน่อยนี่ก็ กลับมาแล่นกันคือเก่าครับ น่าจะบ่มีฝนอีกแล้วเนาะตอนนี้ แมคโครก็กำลัง เล่นขี้ตมกันอยู่ครับ มาชมการทำงานเหมือนเดิมนะครับ มาดูแมคโคร3ตัวอยู่ข้างล่าง ก็กำลังทำงานกันอยู่ ตอนนี้ผมก็เนี่ยทางเละครับผม ฝนตกไหม ตอนนี้ก็ทีมกองช่างมาวัดระดับพื้นที่จะให้ตักนะครับว่าลึกเท่าไหร่ กำลังทำงานกันอยู่ พูดแล้วครับรถหลายคันครับแต่ว่าตอนนี้เฮ็ดงานบ่ได้ครับฝนตก ตกแห้งเติบอยู่ครับบางมื้อเช้าเนี่ย ดินที่เอาขึ้นมากก็นี่แหละครับกอง จะถมขึ้นสูงนะครับจนกว่าดินจะหมดความสูงอยู่ประมาณ3 เมตรว่าซั่น ในแบบเขียนมาให้ คันนี้ก็ต้องจอดรอก่อนนะครับ มาดูหน้างาน เละๆ <laughs> เละฝน หัวหน้าสั่งงานแล้ว กินข้าวเที่ยงแล้ว เอารถมาเกียดไล่น้ำออกเด้อว่าซั่น คันมันแห้งก็สิแล่นได้ ว่าจากไหนครับ210กำลังเกียร์ทาง บนบก350ยางตอกตอกตอกน้ำก้น กองช่างอยู่ ทีมกองช่างเข้ามาตรวจวัดระดับนะครับว่า ความลึกอยู่ที่เท่าใดตามแบบ พามาเบิ่งครับผมหน้างานงามๆเด้อพี่น้องเอ้ย เอาหมุนไปหมุนมาจักเสียวจังไดละ บ่จักความเสียไปละพี่น้องมันเละเนาะ350เราก็ขึ้นมาแล้ว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม เนื่องจากว่าฝนตก รถแล่นงานบ่ได้ พาพี่น้องมาเบิ่งหน้างาน ซึ่งก็เฮ็ดงานได้แต่รถแมคโครเนาะพุ้น ทีมผู้รับเหมาก็อันใดเฮ็ดได้เขาเจ้าก็เฮ็ด อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็จอดไป ท่ากันก่อน ใกล้แล้วครับผม ใกล้สิเดือน 6 แล้ว ยากนำฟ้านำฝนเนาะพี่น้อง มาดูกันว่ามันจะเสร็จทันไหมปีนี้ อย่าว่าฝนมาก่อนเด้อ ได้สูบน้ำอีกรอบนึงแม่นขาดทุน <laughs> พากันย่างขึ้นมาแล้วครับ ใกล้สิเที่ยงแล้ว จักหน่อยก็จะไปหากินข้าวกันต่อบัด เละครับ 350 ย่างขึ้นมายัง ขึ้นไปแล้ว 210 กำลังตามมา บ่มีปลาบ่ฮึ <laughs> คันมีปลาก็มาสู่กันกินแล้วล่ะวะ เล่นขี้ตมธรรมดา ปลามันหม่นตมเลยเนาะ มันต้องมีปลาแหม อันนี้ปลาบ่มีเลย บ่เห็น ไทบ้านลงหากันครับ หมดกับหม่องคือกันละปลาก็ได้ เบิ่งครับ ยังมีคนมาหาอยู่ เดี๋ยวเห็นกันบ่เนาะ ซุมชาวบ้านเขาเจ้ามาหาปลา เพิ่นยังย่างหากันง่อมๆ อยู่เพิ่น อยู่ดูกันไปนะครับ 350 เราไปถึงไหนแล้ว ขึ้นมาทางนี้ ขึ้นมาจอดตั้งท่าครับ เอาละครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ